สวัสดีค่ะนะคะ อาจารย์จะให้มาดูเครื่องนะคะ เครื่องสัก นะคะ เดี๋ยวตอบคำถามทีเดียวกันไปเลยทีเดียวเลยนะคะ เอาให้จบทีเดียวเลยนะคะ เครื่องสักนะคะ เอาให้จบทีเดียวเลยอธิบายให้ฟังหมดเลยว่าเครื่องแต่ละตัวเป็นอะไรยังไงข้อดีข้อเสียมันเป็นแบบไหนอะ มาฟังกันมาดูกันนะคะ คือจะพูดตามเนื้องาน พูดตามความจริง เลือกที่จะมายืนตรงนี้ เลือกที่จะดึงออกมา ดึงตรงนี้ออกมาค่ะ เลือกที่จะซื้อแบบไหนเอาเลยนะคะ มีทุกอย่างตั้งแต่ไม่ดีจนยันดีเลย จะไม่บอกว่านี่ก็ดีนะคะนี่ก็ดีนะไม่ใช่สไตล์จารย์นกแก้วคือดีก็ดีไม่ดีก็คือไม่ดีอ่ะตัวนี้เอาตัวที่ดีสุด ตัวที่ดีสุดเครื่องบางตัวนะ มีคนไปซื้อ 92,000 ยังไม่ดีเท่าตัวนี้เลยนะคะ ตัวนี้เป็นดิจิตอลนะคะ เป็นดิจิตอลนะคะ ตัวนี้ 8,500 บาท เป็นแบรนด์ของอาจารย์เองนะคะ แต่ก่อนมันเป็นเครื่องจีนเราขายกันอยู่แค่ 5,000 กว่าบาท แต่ body มันจะเบามากอธิบายให้ฟังกันนะ มันเป็นดิจิตอล body มันจะเบามากอันเก่าเนี่ยเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยเราผ่าเครื่องทำใหม่คือเอาแบบมา ข้างในเนี่ยเราใช้แบตเตอรี่2ก้อนนะคะ คือทุกอย่างโอเคดีขึ้นกว่าเดิม 100% ทำเป็นของเราเลย แรกๆที่อาจารย์นำเข้าเอาของจีนมาใช้ เดือน2เดือนก็พังคือห่วยมาก เสร็จปัญหาที่อาจารย์ผลิตเครื่องฟังก่อนนะคะ ใครอยากรู้เรื่องเครื่องมาฟังได้เลย ปัญหาที่ผลิตเครื่องเป็นช่างมา 18 ปีหยุดทำมา 3 รอบ เวลาเครื่องจีนมันเข้าเมืองไทยนะคะเอาฟังกันนะคะ เวลาเครื่องจีนมันเข้าเมืองไทยปุ๊บเวลาเราใช้ไปสักพักหนึ่งเราจะซ่อมหนึ่งหาที่ซ่อมไม่มี อันนี้เรื่องจริง หาที่ซ่อมไม่มีไม่รู้มันเป็นอะไรสองเข็มไม่มีขายแล้วรุ่นนี้ คนที่เอานำเข้ามันไม่ขายแล้ว มันไปไหนแล้วก็ไม่รู้ คือเกลียดตรงนี้มากเกลียดมาก อยู่กับวงการคิ้วนี่คือไม่ชอบตรงนี้เลยนะคะ มันจะไปไหนก็ไม่รู้คนขายมันหายหัวไปไหนแล้วก็ไม่รู้ไอ้เครื่องนี้ไม่รู้ใครเป็นคนนำเข้าสรุปสุดท้ายแล้วไม่มีของจะใช้ ไม่มีเข็มจะใช้ อะไรอย่างเงี้ยอันนี้เป็นบางรุ่นนะคะแล้วรู้สึกว่าโหมันแย่อย่างนี้แบบมันไม่โอเคอะ สุดท้าย ทำได้หลายครั้งครับพบอ่ะท่านเอาเครื่องเข้ามาอยากทำเป็นสเปคของเรานะคะทำออกมาตัวนี้ตัวแรกจะขายราคา 9,900 บาทนะคะ เอาไปเอามาจากรายการ 8,500 ทุกวันยังขึ้น 9,900 บาทไม่ได้เลยนะคะจากรายการ 8,500 ยังไงก็อยู่อย่างนั้นแล้ว body มันหนามากมันหนักมากมันไม่ได้เบาเหมือนงานจีนนะคะ คืออาจารย์จะมีแปลสีชมพูข้างบนมาวิ่งเอาสีชมพูถามว่าแตนสีชมพูเป็นดิจิตอลของจีนเนี่ย นะ มันจะมีของจีนเบาๆอ่ะฮะเบาๆซื้อมาแป๊บเดียวก็พังนะคะ ก็มีนะคะ อันนี้คือเป็นแบรนด์ของอาจารย์เองเห็นไหมคะเนี่ยเป็นแบรนด์ของเราเองนะคะ อันนี้เป็นแบรนด์ของเราเลยนะคะ เราทำของเราเลยเองเลยนะคะ ตัวนี้ คือถ้าอาจารย์ยังมีลมหายใจอยู่ อาจารย์จะขายตลอดที่อาจารย์มีลมหายใจอยู่ถ้ายังไม่ตายนะคะ ก็จะขายตลอดนะคะ มีปัญหาคือเรารับประกันเป็นปีซ่อมได้ไหมคะมันเปิดเครื่องอะไรเราชาร์จแบตเตอรี่ให้มันเต็มอันนี้ไม่เต็มนะคะ ชาร์จแบตเตอรี่ให้เต็มมันเหมือนมือถือวิธีมันเอาไปใช้ ไปถึงบ้านชาร์จแบตเตอรี่มีคนถามเอากลับไปใช้ยังไงโอ้เอาเป็นว่าไลฟ์เนี้ยจะบอกให้ชัดเจนเลยแล้วกันนะคะ เอากลับไปปุ๊บชาร์จแบตเตอรี่เหมือนมือถือเลยเอาให้มันเต็มค่ะ เสร็จปั๊บพอเราใช้งานเรากดที่ go ถ้า go เงี้ยมันก็จะต่อสายนะคะเสียบปลั๊กต่อสายมันจะดัง มันก็จะมีเสียงแบบว่า แค่เสียงแบบว่า เครื่องเดินเครื่องแต่ไม่ได้เสียงดังนะคะ เสร็จปุ๊บด้วย up and down อยากให้มันแรงๆเห็นไหมคะปรับขึ้นอยากให้มันอ่อนก็ปรับลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเห็นไหมคะเห็นไหมเลข6เลข5 5.5เห็นไหมคะเบาสุดอยู่ที่ 4.5 4เอาอยู่ที่4เห็นไหมคะ อันนี้คือถ้าสมมติว่าเราชอบแรงชอบเบาเราก็ปรับเอาเลยนะคะมันจะมีอะไรมันจะมีอย่างเงี้ยมันเป็นดิจิตอลเลยนะคะเสร็จปุ๊บถ้าจะ down ก็ down ลงอ่ะเสร็จปุ๊บตัวนี้มันเป็น meso เห็นไหมคะมันจะขึ้นเป็นหน้าโลก MTS ก็คือ meso หน้าใสก็คือตัวนี้ทำคิ้ว ตัวนี้ทำอายไลเนอร์ทำในตรงปากคุณ มันทำได้หมดทุกอย่าง everything มากนะคะ อันนี้คืองานเห็นไหมจะอยากสัมผัสเบาๆ แค่นี้ ฮะแค่นี้เองนะคะวิ่งไปเอาเข็มมาเอาเข็ม tester นั่นนะเข็มเปล่าเนี่ยค่ะ ตาชั่งเอาตาชั่งมาเลยเดี๋ยวเขาหาว่าอย่างนั้นหยิบตาชั่งเขียวมาให้อาจารย์กันแป๊บนึงเร็ว หยิบตาชั่งเขียวมาวางตรงนี้ เดี๋ยวจะชั่งให้ดู ว่าคืองานจีนเนี่ยที่มันเบาๆที่เป็น body ที่บอกว่าเขาขายกัน5,000กว่าบาทเนี่ยเคยเอามาขายเหมือนกันเดี๋ยวแป๊บเดียวก็ฟังมาวางตรงนี้วางตรงนี้ อ่ะมาดูตาชั่งนะคะ เอาชั่งให้ดูซะเลยนะคะ นี่ ว่าจริงหรือเปล่ากี่ขีดคะ ตัวนี้ เอาอีกทีหนึ่ง นะฮะฟืบ อ่ะเกือบ5ขีดอ่ะเกือบ5ขีดนะคะอ่ะมาดูกันนะคะ4ขีดเกือบ5ขีด มาดูเครื่องตัวนี้ ค่ะ คุณโอ้ระวังระวังเนี่ยแบตเตอรี่ขึ้นมาอีกก้อนหนึ่งคุณคิดดูนะคะ เนี่ย แล้ว body มันทนทานบางคนบอกว่าอาจารย์หนูให้เขาขายกัน5,000กว่าบาทก็ไปซื้อสิ ก็ไปซื้อเลยค่ะ อันนี้คือ3เดือนกี่เดือนก็พังอาจารย์ซื้อใช้มาแล้วนะคะเนี่ยเห็นไหมคะเห็นไหมเวลาขายของเนี่ยพนักงานขายอยู่ตรงนี้อาจารย์จะบอกเนี่ยเห็นไหม คือความหนักอ่ะมันต่างกันเห็นไหมคะ เนี่ยคือแบตเตอรี่เราก้อนใหญ่มาก ก็เหมือนมือถือที่มันเป็น body ใหญ่อะทำไม iPhone เนาะหนักอาจารย์ไม่เพิ่งไปซื้อ iPhone มาเมื่อวานขอโทษไปหยิบมา เดี๋ยวหาว่าไม่ได้พูดเล่น iPhone มาดูนะคะ เนี่ย iPhone นะคะสามตานะคะ นี่ค่ะ กี่ขีดมาดูนะคะ กี่ขีดคะ จะเท่าไหร่อะ3ขีดอะมาดูธรรมดา ธรรมดาอะ เนี่ย2ขีดเห็นไหมคะทั้งที่ body เดียวกันหน้าจอเดียวกันเห็นไหมคะนี่แหละคือมันมีอะไรที่มันเป็นอะไหล่ข้างในนะเยอะมาก มันมีอะไหล่มันมีนู่นนี่นั่นเอาเป็นว่าสรรพคุณมันเยอะแล้วกัน เอาเป็นว่าไม่อยากไปก้าวก่ายเขามาก เอาเป็นว่าเนี่ย body เหมือนกัน มีนักเรียนพูดค่ะไม่มี อาจารย์คะหนูเห็น ก็ body กองแกงกองแกงก็รถยนต์น่ะรถยนต์รถเก๋งอะค่ะว่าโตโยต้าฮอนด้ามีเก๋งเหมือนกันปะ มีกระบะเหมือนกันปะมีนิสสันก็มีแต่หาว่าคุณชอบยี่ห้ออะไรถ้าคุณว่าอาจารย์ถึงมาเปรียบเทียบไปเห็นชัดมาก คุณเอารถเบนซ์น่ะไปชนกับวีออสคุณว่าอะไรมันจะพัง ชนปั้งแต่คุณว่าอะไรมันจะพังกว่ากันคิดแค่นั้นนะคะเพราะฉะนั้นแล้วอะไรที่มันมีราคาสูงคุณภาพมันสูงตามมันมีเหตุผลของมันว่าเพราะอะไรนะคะอาจารย์มีเหตุผลของมันคุ้มมากๆแอบทำเครื่องหล่นแต่ไม่พังจ้าขอบคุณมากค่ะนะคะนี่แหละอาจารย์รับประกันถึงปีหนึ่งมียี่ห้อไหนรับประกันถึงปีหนึ่งไม่มีนะคะแล้ว body มันแบบเป๊ะมากแล้วข้างในโหทงฐานนี่นะคะฐานมันแบตเตอรี่มันอะไรมันโอ้บอกเลยว่าทุกอย่างเป๊ะมาก คือตอนนี้ขนาดคนที่ทำที่โรงงานเขาไปบอกว่าเขาขายกันทั้ง20,000ขึ้นหรือหมื่น up ขึ้นได้นะครับเขาบอกว่าถ้า body แบบนี้หรือว่า คือคุณภาพแบบนี้บอกว่าเป็นไรเราขายประมาณนี้ตอนแรก 9,900 ลดเหลือ 8,500 ทุกวันนี้4 ปี 5 ปีก็ยังแบบ 1,500 อยู่ยังขึ้น 9,900 ไม่ได้เลยคุณนะคะไม่เคยจัดรายการขายดีที่สุดในประเทศไทยสำหรับเครื่องตัวนี้เดี๋ยวนี้คุณลองดูได้เลยค่ะเอาเสียบปลั๊กให้อาจารย์หน่อย เสียบฟังเสียงมัน นะเมื่อกี้เข็มอยู่ไหนเอาเข็มมาลองเสียบอ่ะไปที่ต่ออ่ะ ไปดูต่ออันนี้เขาเรียกว่าดิจิตอลจำไว้นะคะมีแป้นเขาเรียกดิจิตอลนะใครไม่เข้าใจช่างคนไหนไม่รู้เรื่องเอามาฟังอันเนี้ยแต่ก่อนอาจารย์ก็เคยงงอะไรคือดิจิตอลอะไรคือ hydrogenic ว่างงเหมือนกันงงตึ๊บเหมือนกันแหละอะทีนี้ตอนนี้ตัวนี้คือเดี๋ยวแป๊บนึง hydrogenic ตัวนี้มันไม่มีแป้น ไม่มีแป้นแต่มันใช้เข็มอนามัยระวังลองร่วง อันนี้ไม่มีแป้นแต่ใช้เข็มอนามัยเห็นไหมฮะอันนี้เขาเรียกว่า hydrogenic เนี่ยเข็มอนามัยอ่ะเปิด go เห็นไหมคะ แทบไม่ได้ยินเสียง เบามาก เนี่ยเบามากเลยคุณนี่ค่ะถือเข็มไว้ถือเข็มไว้ค่ะ แรงสุดถ้าดาว คุณได้ยินเสียงไหมคะแทบไม่ได้ยินเสียงเลยเห็นไหมคะเข็มอ่ะ นี่แหละค่ะ ถึงเวลาปุ๊บหยุด ถอดหมุนออกมาหมุนออกมาค่ะ เนี่ยไม่มีการไหลย้อนกลับของเลือดเห็นไหมคะ คือปลอดภัยอ่ะบางคนเนี่ยเป็นช่างเอาหมุนใส่ตัวนี้ไปหมุนตัวนี้แบบบางคนเป็นช่างไม่รู้จักเลยเข็มอนามัยเข็มดิจิตอลเข็มอะไรอ่ะตัวนี้ก็เหมือนกันตัวนี้ก็คือใส่เข็มได้นะคะใส่เข็มได้เป็นเข็มอนามัยเหมือนกันนะคะตัวนี้แต่ว่าไม่มีแป้นเขาเรียก hydrogenic โอเคไหมเป็นเข็มอนามัยเหมือนกันนะคะตัวนี้จัดรายการอยู่ 3,900 นี่ก็แบรนด์ของอาจารย์เหมือนกันจัดรายการอยู่ 3,900 บาทนะคะตัวนี้นะคะโอเคผ่านไปนะคะ ส่วนตัวนี้ นะคะตัวนี้ก็จะเป็นเข็มธรรมดา อันนี้ก็คือ ชาร์จแบตก็ได้ถอดก็ได้อันนี้เป็น2ระบบ ชาร์จแบตก็ได้ขาดก็ได้ตัวนี้อยู่ 2,900 นะคะ ส่วนตัวนี้เข็มแค่ยี่บางคนไม่เห็นเนี่ยแค่ยี่อย่างเงี้ยบางคนไปเรียนได้แค่ยี่อย่างเงี้ยอันเนี้ยตัวเนี้ยไม่ค่อยปลอดภัยนะคะพวกนี้ไม่ปลอดภัยเลยกำลังจะบอกว่าตัวนี้ไม่ใช่ตัวนี้ไม่ปลอดภัยเลย ตัวนี้ไม่ปลอดภัยเลยไม่ปลอดภัยเนี่ยเข็มธรรมดาไม่ปลอดภัยเพราะอะไรไหมคะมันใช้เข็มแย่ลงไปในรูอันนี้เขาเรียกว่าเครื่องมาตรฐานนะคะฟังมาตรฐานชื่อมันนะ มาตรฐานแปลว่าเก่ากึกรุ่นเดิม เครื่องมาตรฐานคือเครื่องที่เก่ากึกรุ่นเดิมสมัยแบบว่าโอ้เป็นช่างใหม่ๆเลยนะคะบางอันก็เสียงดังเวอร์โคตรเสียงดังมากอะไรอย่างนี้นะคะเนี่ยมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยเครื่องอย่างเงี้ยค่ะอันนี้เขาเรียกว่าเครื่องใช้ยี่นะคะตัวนี้นะคะต้องถอดไส้ถอดพุงออกมาล้างนะคะเสียงดังสนั่นหวั่นไหวมากนะคะตัวนี้นะคะอันนี้คือเอาเครื่องนั้นมาด้วยไอ้เครื่องซันชายบราวน์ เครื่องซันชายหยิบมาอ่ะ อันนี้ต้องมีตู้ฆ่าเชื้อแล้วการถอดเข็มใส่เข็มยุ่งยากน่าเบื่อหน่ายมากบอกเลยว่ายุ่งยากน่าเบื่อหน่ายมากไม่เครื่องซันชาย คือยุ่งยากแล้วน่าเบื่อน่าหน่ายมากยี่ห้อไหนก็แล้วแต่นะคะคือมันก็จะยุ่งยากแต่มันมีหลายเกรดนะคะเกรดต่ำอันนี้เกรดต่ำต่ำอันนี้เกรดดีหน่อยนะคะเกรดดีหน่อยเกรดอันนี้คือเกรดต่ำนี่คือเกรดแบบว่าธรรมดามากๆถูกๆตอนนี้เราขายกันอยู่500เองมั้งคะเนี่ยก็ตัวนี้คือไม่ค่อย work เท่าไหร่นะคะตัวนี้ก็จะดีขึ้นมาหน่อยนะคะจะเสถียรขึ้นมาหน่อยไม่เสียงดังมากแต่พวกนี้ใช้ได้ไหมใช้ได้ไม่ได้บอกว่าใช้ไม่ได้ฉันก็ขายค่ะขายหมดที่เรียนขายหมด ดีมากดีน้อยไม่อะไรก็ขายหมดแต่พวกนี้ต้องมีตู้ฆ่าเชื้อไม่มีตู้ฆ่าเชื้อไม่ได้เพราะสีมันจะดันเข้าไปในนี้ค่ะอาจารย์เคยทำคลิปไปแล้วไปเปิดดูนะเข้าไป YouTube พิมพ์คำว่าการใช้เครื่องดิจิตอลกับเครื่องมาตรฐานต่างกันอย่างไรโดยอาจารย์นกแก้วไปดูใน YouTube ค่ะอาจารย์ทำไลฟ์สดให้ดูเลยนะคะว่ามันแตกต่างกันยังไงมันสะอาดเพราะอะไรสกปรกเพราะอะไรเข้าไป YouTube พิมพ์คำว่าการใช้เครื่องดิจิตอลและก็ เครื่องธรรมดา แตกต่างกันอย่างไรไปพิมพ์ใน YouTube ค่ะเยอะเลยนะคะส่วนเครื่องตัวนี้บอกเลยว่า คือแบบว่าเนี่ยเครื่องตัวนี้ซื้อมาน่าจะ5 ปีแล้วนะมั้งตัวเนี้ย คือคุณเชื่อไหมคือเข็มก็ห่วยแบบบอกเลยบอกว่า หมุนก็ไม่เข้าพอหมุนเข้าไปดังตัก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 อันนี้คือแย่มาก หมุนก็ไม่เข้าทีนี้หาเข็มตัวนี้ก็ยาก หมุนก็ไม่เข้าเวลาทำงานก็โอ้โหกระเด็นกระดอนกระส่ายขนาดเข็มอนามัยตอนแรกที่มาใช้คำว่าเข็มอนามัยแล้วนะพอทำงานโอ้โหหาเข็มก็ยากหมุนก็ไม่เข้าชาร์จก็ไม่เข้าแป๊บแป๊บก็พังปรับระบบก็ยากอันนี้คือเนี่ยเอายังนอนอยู่ตรงนี้5 ปีอยู่ตรงนี้อยู่เลยนะคะอาจารย์บริจาคทิ้งไปนักเรียนเกาหนังเล่นก็เยอะ อันนี้ เป็นเครื่องกัวซาอันนี้เป็นเข็มกัวซาหน้าเรียวนะคะตอนนี้คือใครที่อยากกัวซาพวกหน้าที่แบบเป็นหลุมสิวอันนี้ 3,900 เองค่ะเป็นหลุมสิวแบบว่า บีบสิวฉีดสิวจนหน้าเป็นแบบดาวอังคารดาวจันทร์ก็ว่ากันไปนะคะตัวนี้นะคะจะมีเข็มเอาไปใช้ที่บ้านได้เลยจ้าตัวนี้ 3,900 บาทเดี๋ยวอาจารย์ขอทำเอกสารวันที่6 7 2 วันวันที่8นะโอ้โหอาจารย์จะสอนวิธีกัวซาหน้าด้วยตัวเองนะคะด้วยเข็มนะกัวซาหน้าด้วยตัวเองด้วยเข็ม แล้วก็ตัวมีเครื่องกัวซาต่างหากอันนี้คือกอหน้านะคะนี่คือกอหน้า ผู้โทษทีเมโสขอโทษทีอันนี้เมโสจะเมโสหน้าตัวเองด้วยเครื่องเนี้ยเดี๋ยวทำให้ดูค่ะเดี๋ยวจะเมโสให้ดูอย่างนี้นะคะแล้วก็กัวซาให้ดูเดี๋ยววันที่พรุ่งนี้วันที่เท่าไหร่6 7 6 7ขอหยุด2วันเพราะว่าอาจารย์มีภารกิจส่วนตัว2วันนะคะ8เป็นต้นไปน่าจะไลฟ์ทุกวันเดี๋ยวจะเอาหุ่นมาทำให้ดูจะลูกค้ามาทำให้ดูทุกวันมีงานยาวลงมือจริงให้ดูนะคะอุปกรณ์นี้อธิบายเรื่องเครื่องก่อนอะทีนี้เวลาคนสักปาก ทำหน้าไปแล้วนี่เครื่องประคบเย็น เครื่องประคบเย็นอันนี้เครื่องดูดสิว อันนี้เครื่องดูดสิวนะคะนี่เครื่องดูดสิวก็มีจำหน่าย 2,500 เครื่องประคบเย็น 1,500 มีทุกอย่างเลยค่ะนะคะอันนี้เป็นเรื่องของเครื่องทีนี้มาดูตัวนี้อ่ะเปิดเลยค่ะ เปิดหน่อยเปิดหน่อย เปิดหน่อยนะคะอันนี้กล่องมันหรูหราฮารูฮาลามากของอาจารย์ไหมชอบสีทองค่ะ อันนี้เครื่อง Sunshine Brow หรือ ในท้องตลาดเปิดก็ดึงออกสิคะ หรือในท้องตลาดมันเรียกเครื่องอะไรคะเครื่อง ombre อ่ะก็ใช้เข็มมันจะมี ombre ใส่เข็ม hygienic เข็มอนามัยกับเป็นเข็มธรรมดานะคะถ้าเข็มแต่ว่าตัวเครื่องมันเท่ากันนะ 1,400 1,490เท่ากันมันมีตั้งแต่700ยัน 2-3 พันก็มีนะคะอันนี้คือขายราคากลางๆตัวนี้นะคะปรับตรงนี้ได้เลยนะคะตัวนี้ 1,490แต่มันจะมีแบบว่าใส่เข็มอนามัย กับใส่เข็ม ธรรมดาถ้าใส่เข็มธรรมดาก็ชุดหนึ่ง60 บาทได้12อันถ้าใส่เข็ม ดิจิตอลก็แพงหน่อยนะคะใส่เข็มไฮโดรนิกแพงหน่อย10 บาทต่ออันนะคะก็แพงกันเยอะเลยแหละเอาง่ายๆไม่หน่อยละเยอะเยอะเลยนะคะโอเคอันนี้คือเครื่องนะคะที่มันทำเป็นแบบฝุ่นๆฝุ่นๆที่แบบสักคิ้วแล้วฝุ่นๆติดบ้างไม่ติดบ้างเนี่ย 1,490เลือกเอาคุณจะเอาเข็มแบบ10 กว่าบาทแพงๆนะคะ10-20 บาทแล้วแต่เกรดเข็มหรือว่าคุณจะเอาเข็มแบบว่าธรรมดาเอามาใช้ที่ใส่ปลอกด้วยก็เลือกเอาที่สบายใจนะคะ เข็มมันอยู่ ตรงไหนเข็ม หยิบมาเลยค่ะเข็มธรรมดานะคะหยิบธรรมดานั้นพวกนั้นหยิบมาเลยนะมันจะมีเข็มธรรมดาก็มีเข็มอนามัยก็มีนะคะ จะมีเข็มธรรมดาก็มีเข็มอนามัยก็มีค่ะ มีเข็มอนามัยเหมือนเครื่องนี้เมื่อกี้ก็มีจะเป็นเข็มธรรมดาแบบเนี้ยก็ได้ นะคะเป็นเข็มธรรมดาแบบนี้ก็ได้อย่างนี้ก็ได้นะคะนี่ค่ะส่วนมากเขาใช้เบอร์1เขาทำแบบคิ้วฟุ้งๆนะคะดอทเป็นเม็ดๆๆๆแล้วก็คิ้วฟุ้งๆตัวนี้นะคะก็คือได้เลยได้เลยนะคะสามารถทำได้เลยนะคะแล้วก็จะมีเมนนวลโดยการใช้ เอาด้ามมีดมากับเข็มสักตาเมื่อกี้สักตา300อ่ะจับมาชุดนั้นอ่ะ นั่นแหละคือตัวนี้นะคะเอาไว้ทำคิ้วฝุ่นฝุ่นฟุ้งฟุ้ง 1,490 บาทอันนี้งานของเวียดนามมีงานจีน790แต่จะไม่ได้ขายมันพังไวเกินหมุนสิคะมือจะไม่ว่างเห็นไหมพี่ แล้วก็เข็มอยู่ไหนเมื่อกี้หยิบมา ตัวนี้นะคะเอาไว้สักตาเนี่ยค่ะ ใบมีดตัวนี้นะคะ วิเศษมากนะคะ สักตาเนี่ยค่ะสักตาชุดนี้300 บาทพร้อมจัดส่งที่อาจารย์เคยไลฟ์ไปนะคะไลฟ์สดไปนะคะสักตาสักขอบตานั่นแหละสักขอบตา inner eyeliner นี่แหละตัวนี้ใช้มือนะคะ โดยมันมีด้ามหลายสิ่งอย่างมากด้ามบนด้ามล่างนู่นนี่นั่นเต็มไปหมดเลยค่ะมันใส่ใบมีดเฉียงก็ได้นะคะ ใส่หัวกลมก็ได้ใส่ตรงนี้ก็ได้คือแล้วก็ใส่ตัว ที่อาจารย์ทำตอนนี้ก็คือตัว108เข็ม108ใช้ชั่วคราวได้แต่มันไม่ใช่เข็มมันนะแต่ใส่ชั่วคราวได้เห็นไหมมันทำงานได้หลายสิ่งอย่างมากตัวนี้ชุดนี้นะคะ300 บาทสักตานะคะ300 บาทพร้อมจะส่งสักตานะคะตัวนี้คือใช้มือแล้วก็ใบมีด108ใบมีด108หยิบมาเอาให้หมดเลยอุปกรณ์ในการสักคิ้วใบมีด108นะคะตัวนี้นะคะ ใบมีด108ตัวนี้นะคะของมาแล้วนะคะมาถึงไทยเรียบร้อยชิปปิ้งแจ้งมาแล้วเดี๋ยวจะไปเข้าไปเอาของน่าจะวันศุกร์นี้นะ6 7 8 9ใช่วันพฤหัสไปเอาของพุธพฤหัสไปเอาของวันศุกร์ส่งของนะคะตัวนี้มาแล้วเรียบร้อย pre-order วันนี้วันสุดท้ายนะคะ pre-order วันนี้วันสุดท้ายแจ้งให้ทราบนะคะ pre-order วันนี้วันสุดท้ายแล้วนะคะ คือ pre-order 2,000 บาทคือได้ใบมีดตัวนี้นะ15 อันได้ด้ามมันหมดอาจารย์พูดกี่ครั้งก็ต้องพูดคำเดิมเพราะว่านักเรียนมาฉกไปที่มือเลยด้ามมันจะเป็นด้ามเฉพาะของมันเลยนะคะตัวนี้ นะคะมาแล้วนะคะของมาถึงไทยเรียบร้อยชิปปิ้งแจ้งมาเรียบร้อยแล้วตัวนี้นะคะได้ของพฤหัสนี้แล้วนะคะจะส่งให้วันศุกร์นะคะตัวนี้ได้ของเรียบร้อยแล้ววันนี้นะคะงดรับ pre-order อันนี้สักใครสักคิ้วนั่งดากด้านแบบปวดเข่าปวดแขนปวดคอจะเป็นจะตายนะคะแล้วทีนี้แบบสักเสร็จยากโคตรมากอะไรอย่างเงี้ยผิวมันมากสเตียรอยด์ลิ่มเลือดเบาหวานหรือแบบผิวมันสุดๆหรือว่าประมาณว่าคือผิวแบบว่าเป็นคีลอยด์เป็นแผลเป็นแล้วสักไม่ติดอ่ะมาเจอด้ามมีดตัวนี้ไปนะคะคือแบบเป๊ะมากเอาของจีนมีของจีนด้วยมีวันนี้มีคนสั่งของจีนคุณ ใบมีด108ของจีนไม่ใบมีดวิ ของจีนอยู่นั่นแหละอยู่นั่นแหละเป็นกระยุกกระยุกอยู่ในนี้อยู่ในนี้อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่หาเอาใช่ใช่หาดูตรงนั้นแหละหาเอาสิคะเป็นมีดกลมเป็นอย่างนี้แหละเป็นกระจุกกระจุกรู้ไหมที่ถูก15 บาทอะไหมวิ หาเอานะคะตัวนี้นะคะมันจะมีของจีนด้วยมีคนสั่งของจีนไปใช้ด้วยวันนี้นะคะ มีเยอะเลยตรงนั้นแหละวิหาในทางนั้นน่ะ ไหนเอาดูซิ ไม่ใช่ไหมคะ ไม่ใช่ค่ะอยู่ในนั้นอยู่ตะกร้านะวิอยู่ข้างในตรงนั้นนะดูมืออาจารย์หนึ่งสอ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 งช่องช่องนี้สองช่องนี้สองช่องนี้ หาสิคะค่อยๆหานั่นแหละหาดูนะคะตัวนี้นะคะจะเป็นใบมีด ใบมีด108ตัวนี้มันจะมีของจีนที่อาจารย์เคยโชว์ให้ดูนะคะน่าจะอยู่สต็อกข้างบนนะค่อยให้เขาหาดูก่อนนะคะคนจัดของจริงๆจังไม่อยู่วันนี้ลาหยุดนะคะมันมีใบมีดนะคะ อันนี้เป็นงานเกาหลีและสแตนเลสแท้นะคะเป็นเกาหลีสแตนเลสแท้ตัวนี้อันนึงอ่ะ150 บาทถ้า10อันนะคะถ้าสมมติว่า15อันก็ 2,000 นิดๆนะคะถ้าด้ามด้วยก็ 2,750 เราจัดรายการแค่ 2,000 บาท pre-order ถ้าคุณซื้อหลังจากวันนี้ไปมันไม่เรียกว่า pre-order แล้วนะคะซื้อหลังจากวันนี้ไปไม่ได้ pre-order แล้วนะคะคุณจะต้องซื้ออันละ150นะคะเป็นสแตนเลสแท้ทำปากก็ได้ทำคิ้วก็ได้นะคะ วันนี้งด pre-order วันสุดท้ายแล้วนะคะ งด pre-order วันสุดท้ายไปแล้วเรียบร้อยนะคะ pre-order นะคะ วันสุดท้ายไปแล้วเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับใบมีด108นะคะ ใบมีด108นะคะ pre-order วันสุดท้ายแล้วนะคะ pre-order วันสุดท้ายแล้วนะคะ ใครตามไม่ใช่พรุ่งนี้มาอาจารย์คะจะมาโอนขอซื้อใบมีด108นะคะจะมาขอซื้อใบมีด108นู่นนี่นั่นแบบว่า ไอ้วิ
ขายทุกวัน
จะมาซื้อขอไปซื้อใบ